กราบสวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมสอแสวงแห่งคนรักเหรียญนะครับ วันนี้จะพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านมาดูเหรียญ5 บาท2 ปีพศนะครับท่านว่าจะเป็นปีพศอะไรมั่งจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่ ติดอยู่1 ใน 10 อันดับที่หายากหรือไม่นะครับท่านสำหรับเหรียญ5 บาท2 ปีพศนี้นะครับท่าน คนจะเจอได้ก็เล่นเอาหูอื้อทีเดียวนะครับท่านเพราะว่าทุกวันนี้แทบหาไม่เจอเลยครับท่านสำหรับ เหรียญ5 บาทพระศรีเหล็กนี่ครับท่านคมชัดเจ๋วมากครับท่านสองเหรียญนี้ยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับแต่ก็คมชัดเจ๋วให้เห็นชัดเจนอยู่นะครับท่านนี่แหละครับที่ เป็นเหรียญที่ ผ่านการใช้ในระบบหมุนเวียนมาอย่างโชคโชนทีเดียวครับท่านแต่ก็ยังสภาพสวยๆอยู่นะครับท่านถ้าเป็นแบบนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้แล้วก็นักสะสมก็ต้องการมากนะครับท่านถ้าใครมีอยู่อนาคตนี่ไม่ธรรมดาแน่นอนครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องท่าน โปรดสังเกตนะครับท่านถ้ามัน บุบบี้บี้เยอะแล้วก็เอาไปใช้เลยครับแต่ถ้ามันยังสภาพดีอยู่แบบนี้แล้วก็ รับรองมีราคาท่าน เอาไปปล่อยที่ไหนก็ได้ครับโดยเฉพาะที่ผมจะบอกแนะนำก็คือใน Facebook ครับ แต่ไอ้พวกที่จำว่าที่ว่าต้องทำ ลงทะเบียนอย่างงุ้นมั่งอย่างนี้มั่ง ทำอย่างงุ้นตกข้าวตกลงอย่างนี้มั่งอย่างนี้มั่งยาวดีกว่าครับท่าน เราแค่ส่งไปประเมินให้เขาตีราคากลับมาแค่นั้นเองครับ ไม่ใช่ว่าจะให้ไปลงทะเบียนอะไรเนี่ยอย่า แบบนั้นไม่ได้นะครับท่านแบบนั้นมีจอมหลอกลวงเท่านั้นเลยครับท่านสำหรับผมแล้วตอนนี้รับซื้อยังไม่ได้ครับท่านเพราะว่าอาจารย์ ของผมนั้นยังไม่อนุมัติเงินมาให้ผมเลยรับซื้อไม่ได้ครับท่านก็นานแล้วแหละที่จริงก็แกบอกว่าจะให้รับซื้ออยู่แต่ไปไปมาอีกท่าไหนไม่รู้หายไปดื้อๆเลยครับท่านโทรไปถามก็ไม่อยากที่รับเราแกครับว่าจะให้รับซื้อแบบไหน แล้วแกจะบอกอีกทีแกบอกอย่างนี้นะครับผมก็เลยเฉยๆอยู่นะครับ เรามาดูครับว่าเหรียญนี้สองเหรียญนี้จะเป็นปีพศอะไรบ้างนะครับเรามาดูลักษณะของเหรียญก่อนแล้วกันนะครับท่านนี่ครับลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่ครับเก้าเหลี่ยมนะครับ ลักษณะของเหรียญแบบเก้าเหลี่ยมนะครับนี่คิวเปอร์นิเกิลผสมทองแดงนะครับนี่สำหรับเหรียญ5 บาทนี้ครับไม่ว่าจะเป็นปีพศอะไรก็แล้วแต่ครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ถ้าเป็นรถเสือเหล็กนะครับสวยงามกว่ากันนะครับนี่ลักษณะแบบเก้าเหลี่ยมนี้นะครับ ภูมิพลอดุลยเดชอยู่เบื้องหน้าพระองค์ท่านส่วนด้านหลังโกรัชกาลที่9ครับท่านแล้วมาดูครับเนี่ย ดูนี่ครับบรมรูปพระองค์ท่านคมชัดเจ๋วไหมโอ้โหกับสวยงามมากครับท่านว่ามีรอยบุบรอยบี้ปกติธรรมดาของ เหรียญที่ผ่านการใช้นั่นครับรอยขีดข่วนก็มีครับไม่ใช่ไม่มีนะครับเดี๋ยวมีมากครับยิ่งดูใกล้ยิ่งเห็นชัดเจนครับท่านดูสิครับ เหมือนกับโดนสกอตไบรท์มั่งโดนขีดข่วนถูกอะไรสารพัดมามั่งเหรอครับท่านดูสิครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้ครับว่าเป็นไงมั่งโอ้โหครับขอบเฟืองเหรียญนี้ก็โอเคอยู่นะครับนี่สวยงามจริงครับ ใช้ได้ทีเดียวแล้วครับนะ ขอบเฟืองเหรียญนี้ครับไม่มีรอยบุบรอยบี้อะไรเลยครับสำหรับเหรียญนี้ครับคมชัดเจ๋วสวยงามมากครับ แบบนี้สมบูรณ์แบบไม่นี่ครับนักสะสมก็ต้องการนะครับท่านมาดูด้านหลังครับว่าเป็นปีพศอะไรครับสำหรับเหรียญนี้ครับนี่ครับประเทศไทยพ.ศ. 2547ครับท่าน 2547 นี้นะครับท่านส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามต่ำลงมานี่คือเม็ดนี่ครับที่กระเบื้องครับนี่กระเบื้องนะครับนี่ และล่างสุดคือ5 บาทไทย5 บาทอาราบิกนะครับนี่ครับ ตรงนี้ครับที่หัวบอยไม้เนี่ยมันไม่มี เส้นขีดเส้นนะครับท่านอันนี้จะราคาดีเป็นพิเศษนะครับท่านเพราะไม่มีรอยขีดเส้นครับคือตำหนิอยู่ตรงนี้นะครับท่านพี่ๆน้องเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับถ้ามีเหรียญ5 บาทพระเศียรเล็กโปรดสังเกตตรงนี้นะครับนี่ครับที่หัว บอยไม้เนี่ยครับท่านจะรู้ทันทีเลยว่า ราคาจะดีขนาดไหนก็ตรงที่มีขีดหรือไม่มีขีดแค่นั้นแหละครับท่านสำหรับปีพ.ศ. 2547เนี่ยเหรียญ5 บาทนี้นะครับท่านจำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยเหรียญ5 บาทปี 2547นี้จำนวนการผลิตอยู่ที่ เดี๋ยวเอา ความกว้างของเหรียญก่อนนะครับ ความกว้างของเหรียญอยู่ที่24มิลลิเมตรน้ำหนัก 7.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่120,187,000เหรียญนะครับท่าน120,170,000 87,000เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีนั้นเขาให้อยู่ที่เหรียญละ60 บาทครับท่าน60 บาทนะครับสำหรับปี 2547เนี่ยส่วนเหรียญที่ผ่านมาใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ12 บาทถึง15 บาทเท่านั้นเองนะครับ เรามาดูเหรียญที่2เขาเนี่ยนี่ครับลักษณะใกล้เคียงแบบเดียวกันหมดเลยครับนี่ครับ แต่เหรียญนี้รู้สึกว่าจะผมยังไม่ได้ทำการล้างเห็นรอยเปื้อนอยู่นิดนึงนะครับท่านมาดูขอบเฟืองดีกว่าว่าเหรียญนี้จะโอเคขนาดไหนครับนี่ครับ ขอบเฟืองเหรียญนี้จะสมบูรณ์แบบเหมือนกับเหรียญแรกไหมเหมือนกับเหรียญข้างล่างนี้ไหมครับ นี่ครับ ก็โอเคอยู่นะครับนี่จะมีการสึกหรออยู่เยอะพอสมควรครับสำหรับเหรียญนี้ครับนี่ครับ ก็เห็นคมชัดแจ๋วอยู่นะครับโอ้แต่มีการสึกหรออยู่นิดหนึ่งนะครับท่านไม่มีอะไรมากมายครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับ มาดู ด้านหลังนี่ครับนี่ครับเห็นรอยดำปีชัดเจนนะครับเปื้อนเลยหมดเลยครับท่าน ประเทศไทยพ.ศ. 2550ครับท่าน2550นะครับเนี่ย สำหรับปีพ.ศ. 2550 นี้ไม่ได้ติดอยู่1ใน 10อันดับที่หายากนะครับท่าน จำนวนการผลิตอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่131,126,000เหรียญนะครับท่าน131,126,000เหรียญนะครับท่าน ในระดับยูนซีเขาอยู่ที่เหรียญละ50 บาทเท่านั้นเองครับท่าน ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้นั้นตกอยู่ที่เหรียญละ7 บาทถึง10 บาทเท่านั้นเองนะครับ